สวัสดีครับ พบกับ การซ่อมแอร์มิร่านะครับสำหรับวันนี้จะมาทดสอบ thermo ดิจิตอลนะครับ นะ ก็เป็นระบบ auto เป็นดิจิตอลนะครับปรับแบบดิจิตอลนะครับ เนาะอันนี้ผม เปิดกุญแจให้ดูก่อนนะครับ โอเคผมตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 25 องศาให้ นะครับคอมแอร์ตัดการทำงานนะครับ ดิจิตอล thermo ตัวนี้นะครับ จะเริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตัดที่ 25 แล้วจะอยู่ที่ 27 องศานะครับก็คือ มันจะ diff กันอยู่ 2 องศานะครับ ตอนนี้ไฟ แสดงสถานะเนาะ นะครับ เพราะว่า มันต้องทำงานนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือแสดงสถานะถ้าเกิดเราสตาร์ทเครื่องหรือ เปิดแอร์มาเนี่ยคอมแอร์นะครับ จะเริ่มทำงานทันทีนะครับเนาะ อันนี้ก็ไม่อยู่นะครับ ขออภัยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลอง สตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เปิดการทำงานนะครับของระบบแอร์ นะครับ คอมแอร์ก็จะทำความเย็นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ที่ 25 องศาแล้วจะตัดการทำงานนะครับ ตัดการทำงานแล้วนะครับไฟแสดงสถานะนะครับ ของคอมแอร์ ดับลงแล้วนะครับ กรณีนี้คอมแอร์จะกลับมาทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ 27 องศานะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เริ่มทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะทำความเย็นไปเรื่อยจนถึง 25 องศาแล้วก็จะตัดการทำงานเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะตั้งนะครับว่าเราจะตั้งที่อุณหภูมิเท่าไหร่ให้แอร์ตัดการทำงาน นะครับ โอเค ถ้างั้นก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ ติดต่อมาได้นะครับสำหรับมิล่านะครับ เรา modify ให้ เริ่มทำงานนะครับ เนาะ โอเค นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับที่รับชม